เออสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรายการอ่าทางช่อง Skyline Channel เนาะมื้อนี้ผมก็สิมีเรื่องราวดีๆอ่ามาให้พี่น้องรับชมกันนะสำหรับช่วงนี้ก็คือบ่ได้เดินทางไปลาวเนาะแต่ว่าถ้าไปช่วงนี้อ่าการเดินทางไปลาวช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงที่อ่าผมว่าอากาศมันดีแล้วก็แม่น้ำลำธารอ่าสิมีอาหารหลายเนาะโดยเฉพาะอาหารที่เอ่อเป็นอาหารพื้นบ้านสิเป็น อ่าพืชที่เกิดนำอ่าลำธารอ่านำแม่น้ำที่น้ำใสสะอาด ช่วงนี้น้ำมันใสมันบ่ขุ่นเนาะน้ำมันใสแล้วก็มีความสะอาดนะมันสิเกิดพืชชนิดหนึ่งที่เอิ้นกันว่าไคเนาะไคอ่าถ้าเว้าถึงไคอ่าคนแถบอีสานบ้านเฮาหรือว่าอ่าคนอยู่ในประเทศไทยนี่สิบ่รู้จักนะอ่าถ้าเห็นรูปลักษณะของไคเพิ่นก็สิว่ามันก็เทานั่นล่ะเนาะ อ่ามื้อนี้สิมาไขความลับว่าไคกับเทาอ่ามันต่างกันบ่ใดเนาะที่นี่อ่าคำว่าไคอ่าไคนี่เพิ่นเอิ้นอ่าสาหร่ายที่เกิดขึ้นในแม่น้ำซึ่งสาหร่ายนี่ทางภาคเหนืออ่าของไทยเอ่อเพิ่นก็เอิ้นคือกันนะเพิ่นออกเสียงว่าไก่เนาะอ่าคนทางเหนือออกเสียงว่าไก่คนลื้อคนญวนออกเสียงว่าไก่นะเพิ่นเอิ้นเทาเพิ่นเอิ้นว่าเตานะเพราะว่าไทยทางเหนือเพิ่นบ่ออกเสียงทออ่าไทยเพิ่นก็เอิ้นว่าไตเนาะอ่าเทาเพิ่นก็ว่าเตาทางก็ว่าตางเนาะอ่าเพิ่นบ่ออกเสียงทอแต่ว่ามันก็เป็นคำเดียวกันล่ะคำว่าไคคำว่าไก่เนาะที่นี่ไคนี่อ่าเพิ่นแบ่งแยกกันอ่าระหว่างไคกับเทานะไคนี่เกิดในน้ำไหลนะสายน้ำธรรมชาติที่มีการไหลอ่าไหลสิเฮ็ดให้เส้นไคนี่มันสิเป็นเส้นค่อนข้างหยาบกว่าเทาอ่าแต่เทานี่สิเกิดในน้ำน้ำนิ่งอ่าเกิดในสระเกิดในหนองเกิดในอ่างเก็บน้ำอ่าที่น้ำบ่ได้ไหลเป็นน้ำนิ่งอ่าน้ำในบ่อในสระเนาะมันสิเกิดเทาเส้นเทานี่จึงอ่อนอ่าเป็นเส้นที่อ่อนอ่อนนุ่มนะแล้วก็เอาเฮ็ดกินก็เอามาลาบมาหยังก็แซ่บกว่าไคนะแต่ไคนี่สิเส้นหยาบนะเพราะว่ามันเกิดในน้ำไหลอ่าในเมื่อน้ำไหลนี่อ่าเส้นไคนี่มันจะต้องอ่าถือกระแสน้ำพัดผ่านอ่าพัดผ่านแล้วก็มันจะต้องมีเส้นที่อ่าค่อนข้างหยาบค่อนข้างแข็งกว่าจึงสิทนทานกระแสน้ำได้ที่นี่อ่าการเกิดไคนี่นะไคนี่มันต้องมีหินเนาะมีหินอยู่ใต้น้ำอ่าเอิ้นว่าไคหินนะไคหินนะแต่ว่าบางบางส่วนก็เกิดในดินก็มีเนาะเกิดโผล่ขึ้นจากดินมา อ่าก็มีแต่ว่าส่วนหลายอ่าที่อยู่ตามแม่น้ำลำธารอ่าสิเกิดจากหินอ่าเกิดจากใต้ดินนั่นแหละแต่ว่าใช้หินเกาะเนาะเกาะหินอยู่แล้วก็สายน้ำก็สิพัดก็สิไหลนะไคหมู่นี้ก็สิต้านทานกระแสน้ำ ก็สิงอกก็สิเงยก็สิ อ่าเจริญเติบโตขึ้นมาอ่าเส้นมันก็จึงหยาบกว่าเนาะการที่ไปเก็บไคอ่านำแม่น้ำลำธารอ่าจากรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเพิ่นก็สิไปเก็บเก็บเก็บสิงมตามหินไปงมหินหินแล้วก็ซาวซาวซาวขึ้นนะซาวขึ้น เก็บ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 ใส่กระตาเก็บใส่กระซ้านะจากนั้นจึงเอามาล้างทำความสะอาดวิธีการล้างก็ต้องทุบเนาะใช้ ใช้ไม้นี่ล่ะทุบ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 นะทุบเพื่อหยังก็ทุบเพื่อให้อ่าเศษดินเศษตะกอนเศษใบไม้อิหยังที่มันจับอยู่กับเส้นไคนี่ มันมันออกนะมันออกแล้วก็พอทุบปั๊บแล้วก็ซาวน้ำล้างล้างล้างอ่าเศษดินเศษหินเศษใบไม้ต่างๆที่เกาะอยู่กับเส้นไคนี่ก็สิสิออกนะสิออกแต่ว่าการทุบนี่ต้องทุบหลายๆเทื่อทุบ จนอ่าจนจนกระทั่งอ่ามันสะอาดสะอ้านอ่าแต่ว่าเทา เทานี่คือกันนะเทาบ้านเรานี่ บ่ค่อยบ่ต้องได้ทุบอิหยังเลยนะอ่าพอเก็บซาวขึ้นมาก็ล้างน้ำดีๆเนาะ อ่าเส้นเทามันสิอ่อนมันสินุ่มแต่ว่าเส้นแก่มันก็หยาบอยู่คือกันนะก็ต้องเลือกเอาอ่าตัวใดอ่อนตัวแก่อ่า คนที่เคยเอาเพิ่นก็สิแยกได้นะว่าตัวใดอ่อนตัวใดแก่ เนาะ ฉะนั้นอ่าคำว่าไคกับคำว่าเทานะก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันอ่าแต่ว่าเกิดในที่ต่างกัน อ่าไคเกิดในน้ำไหลเทาเกิดในน้ำนิ่งนะลักษณะเส้นก็สิต่างกันไคมันหยาบกว่าเทามันอ่อนกว่าแต่ว่าในอีสานบ้านเรานี่ อ่าบ่ค่อยบ่ค่อยได้แยกนะอ่าบ่ค่อยได้แยกว่าอันใดเป็นไคอันใดเป็นเทาเพิ่นเอิ้นรวมกันว่าเทาเบิดนะหลายพื้นที่เอิ้นว่าผักเขียวเนาะเอิ้นว่าผักเขียวเพราะว่ามันมีสีเขียว เนาะเอามาลาบเอามาหยังกินนะเอามาเฮ็ดอ่าคือเอาป่นเอาหยังแล้วก็ซอยบักถั่วซอยบักเขือใส่ อ่าทั้งที่พี่น้องหลายๆท้องที่นิยมกินกันอ่ากินลาบเทาเนาะ ฉะนั้นอ่าถ้าเว้าถึงไคนี่หลายๆคน สิบ่รู้จักเลยนะสิคิดว่าโอ้มันก็เทานั่นล่ะนะเพราะเพิ่นอ่าบ่ได้บ่ได้แบ่งบ่ได้แยกแล้วในอีสานเนี่ยมันบ่ค่อยมีแม่น้ำหลาย เนาะมันสิมีน้ำมูลน้ำชีแล้วก็ห้วยเล็กห้วยน้อยเท่านั้นนะอ่า เพิ่นก็เลยบ่บ่แยกนะว่าอันใดเป็นไคอันใดเป็นเทาเอิ้นรวมกันเบิดนะถ้าสาหร่ายที่มันเกิดในน้ำ อ่าถ้ามีสีเขียวแล้วเอิ้นเทาเบิดนะแต่ว่าทางเหนือของลาวเนี่ย แล้วก็รวมถึงใน เวียดนามในพม่าในภาคเหนือของไทยนี่เพิ่นแยกกันเนาะ นะว่าสาหร่ายสีเขียวนี่มันคือกันอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดในน้ำไหลเนี่ยเอิ้นว่าไคหรือว่าไกเนาะ แต่ถ้าเกิดในน้ำนิ่งเกิดในสระเกิดในบ่อในหนองนี่เอิ้นว่าเทา นะมันต่างกันเพิ่นแบ่งแบ่งแยกกันออกแบบนี้เนาะมื้อนี้ก็นำเรื่องราวของ กับไคกับเทาเอามาฝากพี่น้องเพราะเห็นพี่น้องหลายคนถามว่า ไคกับเทามันก็อันเดียวกันนั่นละบางคนว่าบางคนก็รู้เนาะว่ามันบ่แม่นอันเดียวกัน ทีนี้การเอาไปนำไปประกอบเฮ็ดพี่น้องหลายคนถามว่าไคนี่เอามาลาบได้บ่ ก็ลาบได้อยู่นะเอาที่มันอ่อนมันนุ่มมันมันยังบ่แก่เอามาลาบแต่ว่ามันสิหยาบนะมันสิหยาบกว่าเทา การเอามาประกอบอาหารนี่ก็ มันสิบ่แซ่บคือเทานะ แต่ว่าถ้าเอาเส้นอ่อนมันอีหลีโตที่มันยัง ยังเกิดใหม่ๆอยู่นี่ก็เอามาลาบมาหยังก็พอกินแต่ว่า พี่น้องทางเหนือเพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดอั่นไคแผ่นเนาะ สิเอาผสมงาปรุงรสเกลือน้ำ เกลือผงชูรสนะแล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยๆแล้วก็ โรยงาโรยหยังไปตากแดดแล้วก็เอามาทอดกินบางคนเพิ่นก็เฮ็ดไคผงนะเอาไปตากแล้วก็เอามาทอดแล้วก็เอามาตำตำเป็นไคผง จ้ำกับข้าวเหนียวก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งคือกันนะ เพิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาหมกเนาะเอามาหมกคือหมกปลาหมก อ่าหมกฮวกหมกหยังนี่ล่ะนะเอาแต่งใส่ห่อใบตองแล้วก็หมกอันนี้ก็เอิ้นว่าหมกไค หรือหมกไก่เนาะ ก็ เอามาลาบนี่ก็บ่ค่อยนิยมคือกันนะถ้าเอามาลาบนี่ไปเก็บเอาอยู่นำหนองนำหนองน้ำในสระเนาะสิเอิ้นว่าเทาเอามาลาบอ่ามันสิเส้นนุ่มมันสิอ่อนกว่ามันก็แซ่บกว่ารสชาติดีกว่าเนาะ เออนี่ก็คือความต่างกันอ่าระหว่างอ่าไคอ่ากับเทาเนาะซึ่งพี่น้องในหลายท้องถิ่นก็คือสิแยกได้นะหลายท้องถิ่นก็เอิ้นรวมกันไปเลยว่ามันคือเทานะมันเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะ ที่อ่าคนในชนบทบ้านเราเอามาประกอบอาหารเอามาเฮ็ดเป็นแนวกินแนวอยากนะเป็นอาหารพื้นถิ่นพื้นเมืองที่มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่พอสมควรนะผมว่าเป็นอาหารที่ เป็นอาหารอินทรีย์เป็นอาหารนะ ปลอดสารพิษแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีน้อยลงเพราะว่าแม่น้ำลำธารหรือว่าห้วยหนองคลองบึงก็เต็มไปด้วยสารเคมี ถ้าแหล่งน้ำบ่สะอาด แหล่งน้ำมีสารเคมี พวกไคพวกเทานี่ก็บ่เกิดนะมันเกิดบ่ได้มันมันมันบ่ขึ้นเลยล่ะเพราะว่ามัน มีมลพิษหลายนะถ้าว่าน้ำขุ่นจั่งซี้มันก็ขึ้นบ่ได้เพราะแสงแดดส่องบ่ถึง แสงแดดส่องบ่ถึงข้างล่างมัน ไคก็บ่เกิด เทาก็บ่เกิด เพราะว่ามันต้องใช้แสงแดดในการสังเคราะห์แสงนะ เทานี่ ถ้าแสงแดดต้องส่องลงไปถึงมันจั่งสิใหญ่ มันจั่งสิโตได้เนาะ อ่า มื้อนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับไคกับเทามาให้พี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่ง มาให้พี่น้องฟัง อ่า หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะแก่ผู้ที่สนใจเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคนถามมา โอ้ย บางคนก็มาว่ามันก็อันเดียวกันกับเทานั่นล่ะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจเนาะ มื้อนี้เอาเรื่องราวมาฝากแล้วก็หวังว่าพี่น้องอาจสิเข้าใจเอ่อเรื่องเกี่ยวกับไคกับเทาหลายขึ้นเนาะ สวัสดีและก็สบายดี
โอ้มากินข้าวอยู่พี่เลยตัวนี้เนาะ อืม ได้หลายเว้ยหน่อยหน่อยมันเก่งเว้ย
อ๋อตีนี่ตีให้พวกอันขี้ฝุ่นขี้เหี้ยมันออก
เศษขี้ไข่เออแม่นละ
เออ
ตีมันมันมันอยู่ในข้างในนะมันติด ต้องตี เนาะ
เอาโดนขึ้นไป ไกโดนเจ้าติ
ใส่
นั่นน่ะ
บอ <laughs> ฝรั่งมา บรรยากาศดีคักดีเนี่ย โอ้บรรยากาศดีคักเลยเนาะ คุณเป็นควายไหมพระอาจารย์ โอ้ย
บ่ได้เด็กน้ำอย่างเดียวที่หาไอ้พร้อม
อืมหาไข่ สวรรค์ โอ้ควายอยู่ข้างหลังเห็นบ่ควายลงเล่นน้ำคนก็เล่นคือกัน โอ้งามคักเลย บรรยากาศ บรรยากาศงามแฮง ควายอยู่ข้างหลังไหมว่า โอ้เขาเจ้า ได้มือละจักโลนี่ หลายโลได้เนาะ อืม ตีจนว่ามันนี่พุ่นเด้จนว่ามันออกก่อน
บ่ขาด
บ่
เออ
ตีแฮงแต่อ่อนแฮงตีแฮงอ่อน
อืม
มันแข็งนะ มันต้านแช่น้ำมันต้องแข็ง เอาไปเฮ็ดไข่แผ่นบ่เนี่ย
ว่าบ่แม่นไข่เหนียวไข่เขากินกินนี่นะ
เออ
ไข่จะนั่น
ตัวนี้เฮ็ดไข่แผ่นไว้ต่างกันว่าตัวไปเฮ็ดไข่แผ่นนี่
หรือต่างเอา
ไข่แผ่นเนี่ยเอาตัวเอาตัวใดมันเอาตัวเล็ก
บ่แม่ว่าที่มันอยากเหนียวตัวนั้นอยากนุ่มแน่
เออตัวนี้มันมันอ่อนกว่าเนาะเอาไปเฮ็ดไข่แผ่นเนาะ อ้าวไม่เท่า
ไข่
ตัวนี้เอาไปเฮ็ดหยังให้ไข่แผ่นวะ
บ่อันนี้มันไข่เหนียว
ไข่เหนียว ไปมกบ่
หนึ่งชิ้น
เอาไปหนึ่ง
ใส่ยานาง
โอ้
อีบแม่นี้เหนียวเหนียวอ่ะ
เจ้า เหนียวเนาะ
นี่ไข่เหนียว
ล่างเบิดแล้ววะเนี่ยล่างร้อนแล้วร้อนแล้ว
ล่างแล้ว ล่างแล้ว
เจ้า
จากฮอตสิบบาทอ่ะ
โอ้
มาได้กันเลย
มาแต่ฟังไทยพุ่น
เออคนไทยบ่กินไข่แผ่นนี้
กินคือกัน
มันบ่มีให้กินหรอกยาย
มันบ่มีให้กินอยู่พุ่นยาย
เออ
มันบ่มีน้ำ
น้ำมันบ่ใสคือนี้
มันของเราพูดไปเลย
มันบ่งามคือนี้ กินบ่ได้
โอ้โหงามคักเนาะธรรมศาสตร์ ซุปนั่นซุปนั่นก็หาไข่ ไป อู้น้ำอะ